ติเสสาปาการสันนิกาทินานาวรสัญยุตาสัตตปาการรังกตาวาตปิตาติสัญญาตาภาหิราชาตุปัตวาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตสสาวสโตเมสกิเจนะสตาสัมโพธปัญจเรชินปัญจรมาจังหิวิหารันตังมหิตะเลสตาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภายิเจวมันโตสุพุทโธสุรักโขชินานุภาเวนะติตุปัทโวธัมมานุภาเวนะติตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะติตันตรายโยตาธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินปัญจเรติ
พิธีถวายโรงเรือนช้าง กับวัดวีระโชตินะคะ
มหาการุณิโกนาโถอิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวาสโนเอวังกวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเล
วันนี้เป็นพิธีมอบโรงเรือนช้างนะคะ
อภราชิตปันลัง
เจ้าภาพมามอบโรงเรือนช้าง
สีเส ปะวิโปคะเล
ถวายโรงเรือนช้างให้กับทางวัดวีระโชตินะคะ
อภิเสเก
วันนี้ก็เลยทำพิธีมอบนะคะ
สัพพพุทธานัง อาปะโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานรปันตาเต
น้องๆสามตัวนี้ก็มาเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
วันนี้แบงค์แต่งตัวหล่อมาก
นุภาเวนัสสะโสติภวันตุเต
เว็บ
ดูบรรยากาศ
<laughs> ก็ช้างเรานะคะ ก็จะมี พลายทองคำนะคะ น้องแบงค์ แล้วก็
ก็เลย โยมเดี๋ยวถวายทานพร้อมกันทีเดียวเลยนะถวายของนะ
บัวขาว เอนนี่นะคะ แล้วก็ยายลำไยเดี๋ยวขอ
โยมนั่งยืนยืนก็ได้นั่งก็ได้ยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนนะ ทางนานอะไรก็นานอ้าวโยม ตรงนี้ นนที่สี่เลยโยมโยมองค์ที่สามนนไอ้นนนนเธอไปไหนไปที่ เออเอาโยมคนไหนไปสี่อ้าววางนะโมพร้อมกันเนาะเดี๋ยวถวายทานด้วยทีเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวกล่าว เดี๋ยวตั้งนะโมถวายทานพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
โยมยกเลยเอาโยมเข้าไปเลยจ้าห้องอื่นด้วยห้องนู้นด้วยเข้าไปเลยเข้าทุกๆคนเลยเข้าไปเอาลุกไปเลย ช่วยช่วยกันเอา ถวายเลยเนาะ อ่าเอาตรงนี้โยมหันมาหันมาถวายตรงนี้อีกอ่า ทั้งสามเลยโยมทั้งสามทั้งสี่เอาแล้วยืนนี่ก็โยมยืน เอาเอาถวาย อ่านำนำส่งมาทีละคนทีละคนเอาเอาถวายเลย เออ เดี๋ยวปัจจัยด้วยนะปัจจัยด้วยเออ พระใจคอไม่ดีนะ สาวซอง <laughs> อ่านะอ่าตอนโยมจะใครจะทำบุญร่วมถวายก็ที่หลังนะโยมเนาะตรงนี้เลย อาโยมถวาย เราจะได้รับพรนะ อ่าถวายนะ อ่า เดี๋ยวใครศรัทธาจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ได้โยมนะเพราะไม่ได้มีเจ้าภาพหรอกวันนี้เนาะอาตมาก็จัด นะเพื่อจะให้ ทางก็ต้องขออนุโมทนา กับ โยม วันนี้ก็ได้ ความอันนั่งเนี่ยโยมได้กรวดน้ำตรงนี้เลยเนาะนั่งเนี่ย อ่าเดี๋ยวได้กรวดน้ำกันนะโยมกรวดน้ำกันตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลกันเนาะเอาน้ำไป ตั้งใจรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิทตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอ ยุวันโนสุขัง ภาลังเต อาตรัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรกาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติปิเตอาตรัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรกาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติปิเตอาตรัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรกาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติปิ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาโตกโรสัพยาเวราโสกาสาตุจุปาทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตจยสิติตนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง อายุจวันโนจะโพกังลุติจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
เรากราบพระพร้อมกันโยมว่าวันเองเลยนะอรหังพร้อมกัน อรหัง
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
โยมวันนี้ก็สำเร็จประโยชน์เนาะโยมก็แจ้งทราบอาคารหลังนี้สิ้นโยมนะ สิ้นการก่อสร้างเก้าแสนโยมเนาะ แต่ยังเหลือหลังนอนอีกหลังนะโยมนะ เรือนนอนอีกโยมนะสิ้นนะเก้าแสนบาท โยมสิ้นแล้วเหลือโรงนอนอีกก็เป็นล้านโยม นะก็แจ้งให้ทราบเดี๋ยวแจ้งเลยเนาะ นิมนต์พระคุณเจ้าไปฉันเพลแล้วโยมไปร่วมกันถวายนะก่อนไปแต่วันนี้โยมโชคดีเฉพาะตรงนี้เนาะจะได้แจก นะพระที่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบ โยมนะเป็นพระพิชัยหลังช้างโยมต้องเก็บให้ดีนะพระเดชหลวงพ่อฤาษีเข้าพุทธาภิเษกที่วัดพระแก้วโยมนะนี่เป็นพระที่โด่งดัง ก็โยมก็โชคดีแค่ตรงนี้นะอ่า
โอ้ยโชคดีจริงๆตากล้องที่มา ดีแล้วตากล้องตัดสินใจมา ปรากฏว่าตากล้องจะได้นะคะตากล้องจะได้พระนะคะ <laughs> วันนี้ตากล้องชวนใครแล้วไม่มาขอแสดงความเสียใจกับบุคคลนั้นนะคะ <laughs> ไม่ได้สมน้ำหน้าแต่ประการใดแต่ตากล้องชวนแล้วไม่มา <laughs> ปรากฏได้พระชัยหลังช้างนะคะ ตากล้องรีบวิ่งด้วยความรวดเร็ว ปรากฏพระรับก่อน ได้แบงค์ด้วยเหรอป๋า
ได้ด้วย
ไหนดูดิแบงค์อะไร
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
ไม่ต้องนั่งไม่ต้อง
ไม่ต้องมั่ง
ดีนะพี่ชัยหลังช้างโยม
สาธุ สาธุ
ปีสามศูนย์
สาธุ โหหลวงพี่ต้อม
พี่ก็อยากได้
หลวงพี่ต้อมก็อยากได้ขอบคุณเจ้าค่ะ สาธุตากล้องได้แล้วนะคะตากล้องได้มาแล้วนะคะ และได้ได้แบงค์ขวัญถุงด้วยค่ะ ตอนนี้ผู้คนมากันไม่มากเท่าไหร่นะคะก็คงเป็นบุญของคนที่มาวันนี้ได้รับนะคะ เดี๋ยว ได้ค่ะได้ ได้เหมือนกัน อือหือกุ้งรับยัง อย่าช้านะกุ้ง <laughs> วันนี้เป็นโชคดีของตากล้อง <laughs> สาธุ อ๋อคุณหญิงพาลูกชายมารับด้วยพระด้วยนะคะ
โอ้ได้เหลือง โชว์โชว์
โชว์โชว์ให้บุคคลที่ไม่ได้มาโชว์
ได้องค์ โชว์ให้น้ำลายไหล
โชว์ให้น้ำลายไหล สาธุนะคะ
อ่า
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ หญิงใส่ถุงดิหญิงใส่ถุง
หนูแจกให้ไหมคะหลวงพ่อ ป้าคะ ใครจะเอาถุงซิปใส่เหรียญไหมคะ เอาถุงซิปใส่เหรียญ
อ่ะกุ้งเข้าไปรับเร็ว เดี๋ยวเล็กก็จะถวาย เออ กูเออหญิงหญิงยืมร้อยหนึ่งเดถวายชำระหนี้ส่งให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยคืนพอดีพี่ถือมือถืออยู่
พร้อมแล้วนะ
สาธุขอบคุณค่ะ
เอาได้โยมเดินทางไปนู่นเลยไปโยมไป
เรียบร้อย สาธุ ช้างไม่กินโต๊ะจีนหน่อยนะคะหลวงพ่อ
อ้าวโยมเดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวโต๊ะจีนเสร็จแล้วเดี๋ยวโยมมาได้เลี้ยงโต๊ะจีนพระอีกอย่างเอ้ยเดี๋ยวโต๊ะจีนช้างโยม
โต๊ะจีนช้าง
<laughs> เอาไปโยมไปไปที่โรงทานเลยโยมนะได้เดินไปด้านหลังไปถวายพระกันทุกๆคนเนาะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวก็จบไลฟ์สดตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีเลี้ยงช้างแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูใหม่ค่ะ
อ้าวได้นี่เก็บให้ดีนะเนี่ยนะ
สาธุค่ะ